เรามี15วิโฮโฮแถวนี้
ไม่ได้เอ็นเจ็ดนะ
เขาอยู่ซอยนะ
เดี๋ยวไฟ
ปั๊บ
มี
ไอ้
นี่นะมีมีนะ
นะ เอาเกตเอาดิอย่าเข้ามาเลยอย่าเข้ามาเลยฮิวหมีอย่าเข้ามายิดอย่าเข้ามายิดยิดเลยยิดกูดับจูให้อย่ามายิดแล้วมองเวทออกกลับมาเวทก่อนกลับมาเวทกลับมาเวทมากลับมาเวทกลับมาเวทไอเกตซอเวทใน5 4 3 2ตุ๊ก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 สวยบุยตายโอเคออกเวทมาออกเวทใครมาใครเวทใครเวทแล้วคิดบิวในดงเวทคิดบิวในดงเวทคิดบิวในดงเวทคิดบิวในดงไอ้เฟกเฟกเฟกทิ้งไปดิเฟกทิ้งไปเฟกทิ้งไปเขาลุกเขาลุกเวทเวทสเปซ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 เวทเขาเก่งเขาเก่งเขาเก่งฮิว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 หน่อยฮิวหน่อยสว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 ยรับดีรับดีคิดบิวในดงเวท
เฟกมี
คิดบิวเฟกเลยเฟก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 ไอ้เกจจริงห้าวิเกจจริงห้าวิเฟกยังเอายี่มาเอายี่มาเอายี่มาชาโลซอยี่ชาโลซอยี่นะ5 4 3 2 1ไอ้เกมมาเกมมาตัวกูแทงหมดเลยตรงนี้แทงหมดเลย
เดมอนสแตนบายมอนเดมอนเดมอน
เวทมีบอลเลนเวทมีบอลเลนเวทคิดบิวมาดิกูเดียวเนี่ยโอเคโอเคมาถอยถอยถอยออกมาออกมาออกมาเขาเกตหน้าเราเขาเกตหน้าเราออกเวทมาออกเวทมานิดนึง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 
ครับ
ออกเวทมานิดนึงออกเวทมานิดนึงออกเวทมานิดนึง
เขาบอกว่าสู้ไม่ได้
มันจะขึ้นไอ้นี่ว่ะมันจะเดินขึ้นโชว์
โอ้โหแป๊บนึง
สู้ไม่ได้
อยากกูสั่งเองแล้วกันเดมอน
กับเช็คกับเช็ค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 ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวโดนแรด
กิวกูมั่วไปหมดแล้วกูกด
เซิร์ฟมาแล้วนะเซิร์ฟมาแล้ว
ใครไม่มียา
มากลับมากลับมีเรารู้มาแล้วรู้มาออกยีมาออกยีมาออกยีมาเดี๋ยวกูเฟกต่อไปนี่ไอ้ดังแค่นรวบจริงกูเฟก
โอเค
ทำไมมันกระตุกเป็นช่วงๆวะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูเฟก
เฮ้ยพี่เบาพี่เบาวะ
กูแหลก
โอ้รวบ
เขาหัวคลินิกลงซอยเวทมาลงซอยเวทมาลงซอยเวทมาลงซอยเวทลงซอยเวทลงซอยเวท
โอ้โหโคโค่วาร์ป
ซอยเวทมาลง
ตัวคุณพาวา
ลงซอยเวทลงซอยเวทลงซอยเวทมาลงซอยเวทลงซอยเวทมาลงซอยมาลงเสามาลงเสามาฟังกูหน่อยลงเสามามันมองไม่เห็นข้างบนลงเสาเวทมาลงเสามาไอ้ออกซอยดอกซอยดอกซอยดอกมันจีมาสเกลดูนะ
ตัว
สเกลเอ้ย
เฟกกันหน่อยเฟกกันหน่อย
แรดหรือเปล่า
แรตเตอร์
ออกซอยเวทมาออกซอยเวทไอ้เกตเวทเวทใน5 4 3 2 1ไอ้เกตมาเกตเวทมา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 สวยหูคลิกตายคาหูคลิกปะไม่ตายไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกซอยเวทไปลงไปลงไปลงข้างล่างไปแทงระวังดูชาโลแทง
เรียม
แทงระวังดูชาโลเขารู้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 
เดมอนสติ๊ก
เขารู้เขารู้เขามองแล้วเดฟเดฟเดฟสวยเดฟสวยเดฟสวยมาก
จัดตัวใหญ่เดมอน
กูหัว
เดมอนเดมอน
เดฟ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 เหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมาเหยียบขึ้นมามันหมดแล้วมันหมดแล้วเหยียบขึ้นมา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 นอตเวสลูกนอตเวสไว้ลูกเอ้ยนอตอีทด้วยนอตอีทด้วยลูกนอตอีทไว้ไอเกตนอตอีทใน5 4 3 2 1ไอเกตนอตอีทมานอตอีทมานอตอีทมาใหญ่ๆเลย
เบิ่มเบิ่ม
เบิ่มเบิ่มคิดบิวคิดบิวคิดบิวนะดงเอานะดงเอานะดงอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันดอนพุทคิดบิวนะดงไอ้ที่นี่มันรู้ไอ้เย็ดแม่เพ้อมากน่าจริงโอ้โหไว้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 โอ้โหฮิวฮิวเคาน์เตอร์หน่อยฮิวหน่อยเคาน์เตอร์หน่อย
เดมอนเหลือกี่วิกันนะผมเสร็จ
เดมอนอีก3วิ
แรงเลย
เธอรีเวล8
วันจินวันจินมาข้างหลังวันจินมาข้างหลังวันจินมาข้างหลัง
โอเคลงซอยมาลงซอย
เนี่ยมาข้างหลังแล้วถึงแล้ว
ใน5 4 3 2 1เก็บมาเก็บมาเก็บมาหมาตัวนึงหมาตัวนึงรอเลยรอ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 
เขาลงแล้วเขาดีเมาดีเมานะเขาดีเมานะ
เอ้ยเราปัดไปเวทดิ
ออกซอยเวทออกซอยเวทข้างบนมาข้างบนมาออกซอยเวทมา reset position ก่อนออกเวทไปออกเวทไปออกเวทไปออกเวทออกเวทแทงกลับมาแทงกลับมากูจะ reset position โอเค
มีเฟก
ฮากุน่าอยู่นอตอี
โอเค
เฟกไหม
ลงมาแล้วมันลงมา
กูเฟง
มันเริ่มลงมา
แม่กระตุกจังวะ
เดฟแทงจ่าย
ออกเวทออกเวทไปนิดนึงออกเวทไปนิดนึง
พี่เปิดอะไรวะพี่
ถ่ายแค่คลิป ไอ้อาจจะคลิปแต่มันไม่เป็นไงปกติ อะไรอ่ะมึงมั่วด่าแบบนี้กูด่าเลยโดนแน่
พ่อหน้า
ชาโลนอตอีทไอ้มาไหมไอ้แดนแคนร่วมหน่อยชาโลชาโลนอตอีทใน5 4 3 2ชาโลพอชาโลพอชาโลพอ
บอกใบบอกใบบอกใบ
ตัวตายอยู่ตายอยู่แทงตายอยู่แทงมันตายอยู่
เดมอน
กลับ
แล้วผมรถเดฟไง
เดมอนได้เดมอนได้เอ้ยฟังกูนะเดมอนเหยียบขึ้นมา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 เขาเก็บไปแล้วเขาเก็บชาโลไปเดมอนเหยียบขึ้นมาลุกไปนอตอีทไปนอตไปที่นอตอีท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 เก็บนอตอีทใน5 4 3 2 1เก็บมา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 ไอเมช้า ลงซ้ามาลงซ้ามาลงซ้าเวทมาลงซ้าเวทมา
เขาถอยเขาไม่มอง
โอ้โหไว้ดู
ทางเสาวันจินมาลงนะมันทางเสาวันจินลง
โอเคออกเวทไปออกเวทไปออกเวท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 
ทางเวท
เดฟต่ออีเดฟต่ออีเดฟต่ออี
เด็บแล้วเด็บแล้วเด็บแล้ว
โอเคออกเวทมาออกเวทมาใคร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 เวทมาใครเวทมาใครเวทยาวๆเลยใครเวทยาวเพราะว่านอตอีทมันมีเกตแล้วออกเวทมาใครเวทยาวๆใครเวทยาว North East มอง North East มอง
เหี้ยอะไรวะ
ใครมาใครเฮ้ยเกตชาโลเดี๋ยวไม่ออกเวทมาออกเวทมาเคลียร์น้ำแข็งหน่อย ออกเวทมาอีกนิดนึง โอ้
จะดุ้งเลยเมื่อกี้
นายแค่เฟกหน่อย
อีกหนึ่งพี่
ต้องหาแทงดูไปเลย ดีนะ
เอาเดฟแล้วออกเวทมา
มองเขามองเขามอง
ออกเวทมา
มอง
เคาน์เตอร์น็อตไอ้เคาน์เตอร์อีทแต่บ้ามาเคาน์เตอร์อีทใน5 4 3 2 1เคาน์เตอร์มาเคาน์เตอร์
เดมอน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 
เดี๋ยวมารับ
กลับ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 เวทกลับเวทกลับเวท กลับเวทเลยเหยียบเวทมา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 เหยียบเวทเหยียบเวทไปเลยเหยียบเวทไปเลยกูมีจูอยู่เหยียบเวทมาแล้วเดฟน็อตอีทไว้เดฟน็อตอีทเหยียบเวทมาเหยียบเวทมาเรื่อยๆ
วันจินชาโลวันจินชาโล
เหยียบเวทมาเหยียบเวทมาเหยียบเวทมาเฮ้ยคิดิวินาดงคิดิวินาดงตัวเฮียนี่เสายีตัวเดียวนี่หลุดมานี่ จับตะแนนเลย รอเลย
ไปนอนนะเพราะฮากุน่า
ใจอีนะ5
มันอยู่นอนพี่
4 3 2ใจอีใจอี
ฮากุน่าจะเข้าแล้วฮากุน่าจะเข้าแล้ว
รอเดฟเลยรอเดฟรอเดฟรอเดฟ
วันจินมานะขวาขวาล่างขวาล่าง
ฟังกูนะลงไปลงล่างแทงรอเดฟ
มันถอยล่างมันถอยล่างวันจิน
แทงรอเดฟกูดรอปจู แทงรอเดฟยืนหน้ารับรับหน้า
เดมอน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 
รับหน้ารับหน้ารับหน้าสวย ยืนหน้าสวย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 ลงไปลงไปเลยลงไปเลย วันจินอยู่ข้างบนอีทป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
วันจินอยู่อีทครับ
ฮาโลแทงฮาโลแทง ไม่แม่งอยู่ไกลว่ะเอาวันนี้อยู่อีมาแล้ววันจีมาแล้วกลับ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 ลงมาลงมาลงมา ไอ้เหี้ยมันสูงจังวะตรงนี้
อ้อมเดินเดินออกไปไหนปะ
พี่
เฮ้ยลงเสามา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 
สัตว์มันจินนี่เสือกจริงแม่งต้องโดนสักที
ลงเสามายาวลงเสายาวไอ้ปิดชื่อหน่อยไอ้คัตเตอร์ลงมาโหมีสเกลวันจิน มา จะไปเอาหลังวันจินเสือกงานไฮเวย์
นี่ พี่ผาใช้บินงั้นรองเท้า
ลงซอยลงซอยไม่เป็นไร
มันหัน
ดีมาตะกูดีมาตะกู
พี่พาวาร์ปจัดเลย
ออกยีมาเออมันไม่รู้เป็นเฮียอะไร
เน็ตทู
มันจริงลง
เข้าข้างวันจินได้เลยเผา
จะลงโชคพี่จะลงโชคจะลงโชค
ลงโชค
จะลงโชค
เกี่ยวโชว์ได้เผา
ไม่เกตนอตเวสชาโลใน5 4 3 2 1เกตมาเกตมาเกตมาสวยออกอีไปออกอีไปออกอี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 รอเดฟรอเดฟหน่อย
ถอยมา
รอเดฟรอเดฟออกอีมามาคุณหน้าโอ้โหโหเวนึงโหเวนึงโหเวนึงคิดิบินดงคิดิบินดงมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลอย่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลคิดิบินดงคิดิบินดงเราอีทอะอีทเออ
เฮ้ยถอยไปไกลเกิน
มันอยู่ลึกเลยว่ะเอ้ยมันรู้ได้อะไรเนี่ยอ๋อมันรู้โอเคเรารู้นี่หว่า
รู้มันรู้
มันรู้ด้วยมันรู้ไปก่อน
รู้แข่งกับมันอยู่
คิดิบิ
ต่อไปเยอะนะ
เฮ้ยบาเลเตอร์นอตเวสเกตนอตเวสตัวนี้ตัวนี้รอเลยเกตนะ5 4ไอ้เกตเกตเร็วๆมันติดตันอยู่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ว่ะไอ้เหี้ยกดยากลับ
วางวางวาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร 1.3
เชี่ยมันไม่แข่งแล้วเว้ยตอนหลังมันไม่นี่แม่งเอาแบบพวกเพิ่มมันมาแคปเลย
รอแป๊บนึงนะ
นี่ข้างบนหาโคน่านะเปล่า
เฟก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 แค่ไหน
เฟกไม่มีเฟกไม่มี
อ่ะ
เอ้ยเราผมไอ้วิ่งเข้าไป
มันจีนอยู่อีทมันเอ้ยลงมาก่อนดิลงมาก่อนลงมาก่อนลงอีทลงซ้อมก่อนซอยอีทมาก่อนจับได้ปะ
แทงฝากดูฮาโคน่าคนนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกลับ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 
มีเฟกนะ
เฟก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 มาเฟกซอยเวสมาเอ้ยนอตเวสเออเฟกลงฟ้ามาลงฟ้ามาทุกคนลงฟ้ามาดึงลงมาเขาต้องต่อยเขาต้องต่อยเราเขาต้องต่อยแทงกลับมาแทงกลับมา
นี่มันจ่ายมั่วมากเลยพี่นี่แหละมัน
กูกลัววันจีนลงเว้ยแป๊บนึงนะ
ก็จ่ายไปเลยคนนึงอ่ะ
5 4 3 2 1นี่เกมมาโอ้ยเย็ดแม่มัน
เดี๋ยวมันสแตนบายเดี๋ยวมันสแตนบาย
เดี๋ยวลงไปลงไปมันต่อยกูมันต่อยกูมันต่อยกูหลับจุดตรงกลางลงฟ้ามาลงฟ้าไปลงฟ้าลงข้างล่างไปลงข้างล่างไปรีบลงรีบลงอย่าโหชกรีบลงรีบลง
มันยังไม่ได้จ่ายนะมันยังไม่ได้
ลงไอ้ลงมาเวทออกมาเวทออกมาเวทออกมาตะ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 เวท
มีเฟกมีเฟกมีเฟก
เฟกไปเฟกไปเฟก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 งานเฟกเฟกเฟกไปลงตะเวทมาลงตะเวทมาลงตะเวทมาออกเวทมาเวทมามาเทิร์นมาเทิร์นมาตากูไล่ตัดเทิร์นมาออกเทิร์นมานอตอีทไอเกตนอตอีทดีฟนะ5 4 3 2 1นอตอีทมานอตอีทมานอตอีทมาใหญ่ๆเลยตรงเนี้ยสวยออกตะเวทไปออกตะเวทไปลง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 ไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
เสียอีกแล้ว
ข้างล่างลงไปข้างล่างที่ดีบีโดมีบ้างไม่มี
จ่ายไม่
แทงฝั่งรู้ได้แทงเขาเติมไม่อยู่เนี่ยสนุกเลยกูบอกเลยปั๊มเงินโอเคเฟกเฟกเฟกน็อตเฟกน็อตเฟกน็อตไอ้แทงเข้าไปเลยแทงขึ้นไปน็อตเวสทุกคนมาอีททุกคนเอ้ยเดี๋ยวเราลงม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 าลงซ้อมมาลงซ้อมมาลงซ้อมมาลงมาลงมา
มันจะอยู่อีทมันจะอยู่อีทมันจะอยู่อีท
ได้แล้วล่ะ
อะไรวะนี่
เย็ดแร่
เย็ดแร่
เฮ้ยนี่ลงมาลงมาลงซ้อมมาลงซ้อมมาเดี๋ยวขึ้นมาเร็วๆ
เหมือนอารมณ์เหมือนวันวีวันแล้วเข้า
คัตเตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์ไก
สแต็กกูสแต็กกูคัตเตอร์มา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  ออกอีทมาออกอีทมา อีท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 กว้างๆหน่อยอย่าไปเฉียวอย่าไปเฉียวอย่าเราหลบชื่อหน่อยหลบชื่อหน่อย ดิสเมาส์ดิสเมาส์มันดันลงมาล่าง ขึ้นมานอตนอตอีท โอเคบี
หลังดีเพมาเลยดีเพมาเลย
นอตเวสไอเกตนอตเวสใน5 4 3 2 1ไอเกตมาเกตมาเกตมาตุกกุตุกกุตุกกุสวยลงต่ออีไปลงต่ออีไปลงต่ออีไป
ไม่มีขับ ไม่มีขับ
กูรู้เอง ไอ้ฝั่งรู้หน่อยดิ
โอ้หา
เอาเดมอนให้เดี๋ยวเดมอนให้ถ้าโดนอ่ะ ดูไว้อยู่
ได้บ้านนอตอีทอ่ะไอ้ไม่ต้องกลับมาไม่ต้องไล่กลับมากลับมากลับมา